สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับถึงบ้านแล้วหิวหิวหิวนะคะ มาจ้ะ กินด้วยกันเลย ผัดนกนะคะนกเขาเรียกนกอะไรอะที่เนี่ย เนาะตัวเล็กๆอะนกคุ้มเป้าเนาะใส่หน่อไม้ดอง ไม่ถึงกับเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ วันนี้ ฝากท้องไว้กับ ฝีมือพี่ดาเนาะ เลิกงานมา ได้มากล่องนึง อย่างนี้เลยนะคะคนทำงาน แซ่บเด้อ โดดกินอาหารตัวเองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวต้องจัดการอาหารหลานๆ ชีวิตยายจ๋าต่างแดนนะคะ เวลาทำงานเนาะ อยู่บ้านก็โอเคนะ วันนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้ปู่กับสามีทำกินเองนะคะ สงสัยจะเป็นขนมปัง <laughs> เหนื่อยแล้วก็ต้องช่วยกัน เดี๋ยวเรามีแฮงก็ค่อยว่ากันอีกที <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้ะ เด็ดแล้วนะ แซ่บค่ะ เผ็ดๆร้อนๆหน่อไม้ดอง โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ เหนื่อยแค่ไหน พักผ่อนก็หายนะ ขอให้เติมกำลังใจนะคะ อย่าให้เราเหนื่อยใจ อยากกินหยังกินพี่น้อง แต่สิให้กินสเต็กบ่กินนำดอกเด้อ บ่มีแฮง มันต้องแซ่บๆอย่างนี้นะคะ